เพื่อนๆ มื้อนี้แม่แก้วเนาะจ้า แม่แก้วสิพามานึ่งปลาเนาะ นึ่งปลาดุกใหญ่เนาะจ้าเนาะ นี่ปลาดุกกะเอียบไว้แต่โดนแล้ว หลายมื้อแล้ว 2-3 มื้อแล้วเนาะจ้าเนาะ เข้าเกลือดีๆ นี่ มันจั่งค่อยแซ่บเนาะจ้า ถ้าเฮาเอียบไว้ ใส่เกลือหมักไว้เนาะ บ่ต้องใส่หลายจ้า โหยแด่ แล้วเฮาอาศัยว่ามัน 2 คืน 3 คืน มันก็ค่อยเข้าไปเอง ถ้าเฮาหมักหลายมันสิเค็มโพดเนาะจ้า เฮ็ดพอดีจ้า เฮ็ดพอดี นี่ปลาดุกใหญ่จ้า แล้วก็มีผักเนาะจ้าเนาะ นี่ โอ้ย ผักมันเป็นตาแซ่บแท้ มีบรอกโคลี แล้วก็มีไอ้ดอกกะหล่ำ กะหล่ำดอกเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีบวบงู บักสาลีบ้านเฮานั่นล่ะจ้า บวบงู แล้วก็มีหัวแครอท ต้นหอม โอ้ จะค่อยมาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวแม่สินึ่งให้เบิ่งเด้อ จ้า ตอนนี้แม่ก็ยกมาใส่หม้อใส่เตาแล้วนะจ้าเนาะ มานึ่งแล้วเนาะ นี่ ปลานะจ้า โอ้ย ตัวใหญ่เป็นตาแซ่บนะจ้าเนาะ ผักกะหลายจ้า ปุ่น ปุ่น โอ้ย ผักสดๆ ทั้งนั้นเลยจ้าเด้อ นึ่งกินเนาะจ้า นึ่งกิน ปลาก็เอามาแต่นา ปลอดสารพิษ ผักก็ปลอดสารพิษนะจ้า ปลูกเองนะจ้าเนาะ ปลูกกินเองนะจ้า ก็มีบรอกโคลีซื้อเพิ่นอยู่ แต่ว่าดอกกะหล่ำปลูกเองนะจ้า หมากสาลีก็ปลูกเอง เป็นตาแซ่บบ่จ้า เพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่ มากินเด้อจ้าเด้อ คอยเบิ่งตอนสุกแล้วเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เนาะ แม่นึ่งก่อน ใช้เวลาโดนเติบนะจ้า
ทุกคน อันนี้มีใส่ผักอีตู่เด้อจ้า ลืมบอกเด้อ นี่ผักแมงลักเด้อจ้าเด้อ กับนึ่งปลา มันสิเข้ากันดีจ้า
นี่จ้า แม่สิเปิดให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ กำลังขึ้น กำลังเป็นอายห่วยๆ เนาะจ้า มันใกล้สิสุกหรือยัง นี่ โอ้ ยังบ่ทันสุกเนาะจ้าเนาะ ยังบ่ทันได้สุก นี่กำลังขึ้น กำลังเป็นอายเนาะจ้า ปิดไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ปิดให้มันสุกดีๆ เนาะจ้า ค่อยออกมากิน นี่แหละกำลังเดือด จ้า เพื่อนๆ สุกแล้วจ้า นึ่งปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ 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 สุกแล้ว สุกแล้ว
นึ่งนานประมาณไหน
นึ่งนานประมาณ 30 นาทีจ้า นึ่ง 30 นาที นึ่งได้นะคะ นึ่งกินนะคะเพื่อนๆ นึ่งกินได้จ้าเด้อ นึ่งกิน
ผักน่าอร่อยจ้า
ผักก็น่าอร่อยเนาะจ้าเนาะ ปลาหยังก็นึ่งได้เนาะจ้า นึ่งปลาดุกได้ ปลาค่อก็ได้จ้า แล้วก็ปลานิล ปลาขาวตะเพียน นึ่งได้หมดเนาะจ้าเนาะ เพื่อนๆ เฮ็ดกินได้จ้าเนี่ย พวก โอ้ย ขอโทษ โทษ สุกแล้วจ้า สุกแล้ว มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ
ปลาดุกนานะคะ
จ้า ปลาดุกนา ปลาดุกนา พวกหัวแครอทก็เป็นตากิน บวบงูก็เป็นตากิน โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ ยายต้อยเนาะ
แซ่บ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  มื้อนี้มาแซ่บนำกันจ้า อร่อย อร่อยอร่อย
จ้า
ให้ดูเนื้อปลาก่อน ขาวจั๊วะเลย
จ้ะ
นี่
นี่ โอ
เนื้อป้ลาเนี่ยสวยเลยจ้า
ย
น่าทานมากนะคะ
น่าทานน่ากินมากจ้ะ ดูซิดูซิ
สมุนไพร อันนี้คือใบแมงลักนะคะ
เออ แล้วก็เอาไอ้ตะไคร้
ใบนางรัก
ตะไคร้รองจ้ะ มันจะได้หอมๆนะคะถ้าเพื่อนๆทำก็ทำแบบนี้นะคะ
ตะไคร้รอง
จ้า แค่นี้นะคะ แม่ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ดูผักอีกหน่อยยาย
จ้า
ดูผักหน่อยโอ้
จ้าจ้านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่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 ผักงูนี่โอ้
นี่ค่ะ
บวบงูอ่อนมาก
นี่ค่ะ
หวาน
ค่ะโอ้ น่าอร่อยเนาะจ้ะเนาะทำกินนะคะ
หวานหวานทั้งนั้นเลยวิตามิน
เพื่อนๆทำกินนะคะ นึ่งกินนะคะทำน้ำพริกแล้วก็บีบมะนาวใส่นิดนึงอุ้ยอร่อยมากๆข้าวเหนียวอ่อนๆจ้า จบคลิปนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอขอบคุณขอให้เจริญรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้นะคะ
ปีใหม่ อวยพรปีใหม่ด้วย
วันนี้วันที่30นะคะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีจ้า